ก็ คำถามข้อต่อไปนะ ขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดแบบง่ายๆให้หน่อยค่ะ เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นกฎเรียกว่า เป็นกฎธรรมชาติที่เป็นเรื่อง ตายตัวคือมันจะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันเป็นกฎที่ไม่เป็นไปอย่างอื่นมันเป็นกฎ ธรรมชาติถ้าพูดถึงกฎกอไก่กับดอชดาที่เขียนภาษาไทยนะ กอไก่เนี่ยมันก็คือตัวที่กำหนดหรือถูกกำหนด ส่วนดอชดาเนี่ยก็คือสิ่งที่มันครอบ สมมติเราใส่หัวเนี่ยดอชดาสวมหัวเนี่ย มันจะครอบหัวเรา เปรียบเสมือนกับว่าทุกดวงจิตญาณเนี่ย มันถูกครอบงำด้วย ความไม่รู้ แต่ที่นี้ใครสร้างกฎนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญ สาระสำคัญคือเมื่อเรารู้จากตัวตนตัวเรา เราก็จะต้องทำความเข้าใจในสิ่งที่ คือความดีเอาไว้ก่อนนะ คืออาศัยตนเป็นที่พึ่ง แต่เราก็ที่พึ่งของตนก็คือต้องพึ่งความดีนั้นทำความดีที่ตัวเราซะก่อนมันถึงจะสามารถที่จะไปรู้อะไรที่ที่เป็น กฎธรรมชาติ อันหนึ่ง ทีนี้ในกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย กับกฎแห่งกรรมเนี่ย มันก็จะมีความต่างกันอย่างอย่างชนิดที่เรียกว่า เอ่อ เหมือนกับเป็นแทบจะคล้ายคลึงกันเป็นคำพูด กฎแรงดึงดูดกับกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรม มัน มันเป็นลักษณะว่า มีการ กระทำเนี่ยมันให้ผลอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะสองวันข้างหน้าสามวันข้างหน้าแต่ทีนี้มันให้ผลเป็นอาจจะเป็นชาติหน้าชาติต่อๆไป วันนี้เราอาจจะได้รับผลจาก กฎแห่งกรรมคือเราอยู่อยู่ภายใต้กฎเดียวกันหมดเลยนะ ในอดีตจนมาเป็นวันนี้เหมือนทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตมันอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม แต่มาพูดถึงแก่กฎแห่งแรงดึงดูดเราจะหนีไม่พ้นเรื่องของความคิด เราเห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องกฎทางธรรมชาติมันมี ก่อนเมื่อห้าสิบกว่าปีหรือก่อนร้อยปีหรือ ห้าพัน ปีที่แล้ว ห้าพัน ปีที่แล้วเนี่ยมันก็เราก็จะเห็นว่าจะมีกฎเรื่องเอ่อ เรื่องของของของที่ว่ามี คือความรู้พวกนี้มันเป็นการที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตเนี่ยมันมีมาตั้งโบราณถ้าใครศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ด้านนี้นะ กับสมัยเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปห้าสิบกว่าปีที่ คุณรอนดาเบิร์นเนี่ยท่านเป็นคนที่เขียนหนังสือเรื่องนี้แล้วก็ทำภาพยนตร์นี้ขึ้นมา แล้วจนที่ หนังสือนี้ก็จะถูก เขียนไปในรูปแบบต่างๆนะเพื่อให้ทุกคน ใช้กฎแรงดึงดูดเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดนี้ให้เป็น ดังนั้นคุณจะสังเกตว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยถ้ามันเกี่ยวเนื่องกันก็ แน่นอนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความคิด ความคิด ความคิดเนี่ยมันเป็นอันเดียวกับความเชื่อถ้าคุณมีความเชื่อความคิดของคุณเชื่อสิ่งใดมันก็เป็นไปตามที่คุณคิดอันนี้คือกฎมันเป็นตามนั้นเลยนะ ทีนี้บางคนก็บอกอย่างนี้เขาสงสัยว่า เขาก็ใช้กฎแรงดึงดูดแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นได้ผลสักที คุณอย่าลืมลืมเมื่อกี้ที่ผมบอกเรื่องกฎแห่งกรรม ทั้งถามว่าอันนี้กฎแห่งกรรมที่มันอาจจะยากเกินไปผมเอาว่า วันเนี้ยถ้าวันเนี้ยห้าปีย้อนหลังไปกับวันเนี้ยคุณก็พยายามใช้กฎแรงดึงดูดแล้วใช้ความคิดดึงดูดต่างๆแล้วทั้งพูดทั้งอะไรไม่เห็นได้สักที คุณก็อย่าลืมว่ากฎแห่งกรรมมันมีอีก แต่วันเนี้ย คือผลที่เกิดจากที่คุณอาจจะคิดอะไรไม่ดีมาก่อนคุณอย่าลืมว่าคุณเพิ่งจะมาคิดดีเพิ่งจะมาเข้าใจกฎ นะครับซึ่งมันตอบไม่ได้ว่ามันให้ผลตอนไหน ไม่มีทางรู้แต่ยังไงก็ตามขอให้คุณ ประคองจิตของคุณเนี่ยให้รักษาความคิดเดียวไว้ซึ่งมันจะต้องเกี่ยวกับทัศนคติที่เป็นลบกับบวกงั้นยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเรามีทัศนคติที่เป็นลบเนี่ย หรืออารมณ์ไม่ดีเกิดความกังวลอะไรต่างๆไอ้กระแสพลังงานนี้มันก็จะดึงดูดสิ่งที่คล้ายคลึงกันเข้ามาหาชีวิตของคุณ วันหนึ่งถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ดี คุณก็จะดึงดูดกับอยู่กับผู้คนที่ไม่ดี ไม่ดีนี่หมายความว่าคุณต้องแยกแยกนะคือความคิดลบ คุณก็จะพูดถึงสิ่งไม่ดี ด้วยกัน แล้วก็จะดึงดูดอยู่ในในกลุ่มเดียวกัน อันเนี้ยมันเป็นรายละเอียดที่แบบมันมีเศษเล็กเศษน้อยปะปนกันเหมือนกับว่าเป็นกองขยะมารวมกันอะแต่ว่าถ้าคุณ เข้าใจถึงกฎนี้ปั๊บเนี่ยแล้วคุณก็ใช้ ความคิดที่เป็นบวกได้ คุณจะเปลี่ยนแปลงได้คุณจะยกระดับจิตของคุณไปสู่ตรงนั้นได้ตรงนี้แหละที่จะเริ่มการเปลี่ยนแปลงทีนี้ถ้ามันไม่ได้ผลเมื่อห้าปีเอ่อห้าปีแล้วก็ทำมาแล้วไม่ผลแปลว่าอีกห้าปีข้างหน้าคุณมีโอกาส สิบปีข้างหน้ามีโอกาสชาติอีกสิบชาติข้างหน้าอาจจะมีโอกาสแต่คุณก็ต้องตั้งหลักเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะถึงถึงตรงนี้ได้ ทีนี้ ถ้าพูดถึงกฎ แห่งแรงดึงดูดเนี่ยคุณต้องรู้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความคิด ความเชื่อความรู้สึกเพราะงั้นลักษณะนี้ถ้าใครเรียนปฏิสุบาท ในธรรมะของพระองค์ เวทนามี นะ ตัณหาจึงมีงั้นตัณหามีก็ก่อให้เกิดทิฏฐิคือความคิดความคิดก่อภพก่อชาติเพราะงั้น พลังของพลังของความคิดเนี่ย มันก็มาแต่ พลังอำนาจของตัณหา แต่ว่ามันเป็นรูปนามความรู้สึกมันมีก่อนเพราะมันความรู้สึกมีความต้องการจึงมี ถ้าเราไม่ไม่มีความรู้สึกเลยความต้องการก็ไม่มี นะนี่มันมันต้องมีการ อดีตอดีตชาติหรืออดีตก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นเนี่ยมันถูกสะสมไว้ทำให้เรามีเขาเรียกว่าสัญญาสัญญาคือจำได้ว่าเรามีความจำตรงนี้เขาเรียกว่ากองขันธ์นี่การจะรู้จักกองขันธ์ก็คือต้องรู้จักอริยสัจสี่ การที่เราจะหลุดพ้นจากกฎที่ว่านี้ได้ พ้นได้กฎแห่งแรงแรงดึงดูดหรือกฎแห่งกรรมนี้ได้ ก็มี นานๆจะเกิดอุบัติก็คือพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเพื่อจะมาตรัสรู้แล้วมาบอกกับคนที่ที่ฟังแล้วเชื่อท่านนะนะ ก็สามารถปฏิบัติเพื่อจะออกจากเจ้ากฎที่มันดอชดาสวมหัวนี้ได้เพราะงั้น แต่วันนี้ถ้าเรายังไม่ถึงตรงตรงที่ธรรมะพุทธองค์เพราะว่าธรรมะของพระองค์ที่ตรัสรู้เนี่ยเปรียบเสมือน เศษดินที่อยู่ปลายเล็บนะเพราะงั้น พื้นแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยเมื่อทำมาเอาเอามาทำให้มันเป็นเป็นฝุ่นกันหรือเป็นเป็นเศษเศษเศษเป็นผงผง เราเห็นว่าเศษเศษผงหรือเศษฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยมันมีแค่ในเล็บมือ แต่คนที่ไม่รู้เรื่องความอริยสัจสี่เนี่ยมีเป็นจำนวนมาก ก็ไม่ได้มาดูหมิ่นดูแคลนอะไรกันนะเพียงแต่ขอให้เข้าใจเปรียบเทียบตรงนี้ว่าการศึกษาธรรมะวงศ์เพื่อความหลุดพ้นเพื่อดับตัณหาเนี่ยมันไม่ใช่ของกล้วย แต่มันจะกล้วยก็ต่อเมื่อเข้ามาแล้วฟังแล้วเก็ตคือเข้าใจนะเพราะงั้นตอนนี้เราคนจะพูดถึงกฎแรงดูดเพราะเขามีความที่อยากอยากรวยอยากอะไรพวกนี้มันมีอยู่ในในกมลสันดานเราอยู่แล้วเพราะว่าเราเห็นแล้วเฮ้ยคนนั้นก็ดีมีเขาคนนั้นเขามีความสบายเขานุ่งเขาดีหมด แต่เราก็ลืมไปว่าเราใช้เราเราใช้กฎแห่งแรงดูดไม่เป็นคือฐานของมันคือความคิด ความเชื่อความเชื่อความคิดอันเดียวกันนะบอกกันนะเพราะงั้นถ้าคุณคิดแล้วคุณเชื่อในสิ่งที่คุณทำแนะนำว่าให้คิดดีอย่างเดียวเพราะงั้นนี่คือไม่ประมาทสถาบันที่ผมสอนก็หนึ่งในนั้นในหลักสูตรเนี่ยคือเน้นเรื่องการสอนเรื่องทัศนคติที่เป็นบวก แบบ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 ลึกซึ้งเลยนะแบบลึกซึ้งซึ่งลึกซึ้งหมายความว่าไงคือเราจะพูดถึงเรื่องคุณธรรมนำไปก่อนแล้วก็มันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทัศนคติได้และนี่คือสิ่งที่ FocusMindForum เน้นสอน มากมากอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ